วิธีเจริญสติ วิธีการเจริญสติแบบเคลื่อนไหวนี้ ผู้ปฏิบัติสามารถสัมผัสกับสติที่เป็นความรู้แจ้งภายใน หรือญาณปัญญาได้ไว เพราะขบวนการฝึกฝนไม่เน้นพิธีกรรม เน้นการกำหนดรู้ เฝ้าดูทุกข์โดยตรง แม้การกำหนดรู้ ก็ไม่ให้ทำแบบบังคับกดเกร็งเพ่งจ้อง ไม่เปิดโอกาสให้จิตอยู่กับนิวรณ์หรือเผลอมากจนเกินไป ที่สำคัญ คือไม่จำกัดอิริยาบถในการฝึก ไม่นิยมนั่งหลับตา เพราะจะทำให้ง่วงง่าย หรือติดสงบ จิตหลบไปยึดความสบาย แล้วจะไม่เห็นความคิด หลังจากผ่านการฝึกไปแล้ว 4 วัน นิวรณ์จะจางกลายเป็นตัวรู้ที่เป็นสติ จะแยกออกจากตัวคิดที่เป็นสังขารได้ค่อนข้างชัดเจน การเจริญสติแนวนี้ พูดง่าย ฟังง่าย แต่เข้าใจยาก เพราะความเข้าใจในวิธีการนี้ เน้นองค์ความรู้ที่ได้แบบประจักษ์แจ้ง ผุดขึ้นจากจิต ชนิดที่มันเป็นเอง อันสืบเนื่องมาจากการที่ได้เจริญสติปัฏฐานสี่อย่างจริงจัง ต่อเนื่อง และถูกต้อง เฝ้าดูอาการกายเคลื่อนไหว เฝ้าดูอาการใจที่นึกคิด ฝึกสติ ให้ทำหน้าที่รู้ทุกข์โดยตรง ให้รู้เท่าทัน แบบเป็นธรรมชาติ จนกระทั่งรู้ตัวนี้ตื่นโพลงจิตใจสว่างรู้ทุกอย่างแจ่มแจ้ง อายตนะเปิดกว้าง จิตจะเห็นความจริงในจิต เข้าใจจิตเดิมแท้ของตนเอง ที่ไม่ถูกปรุงแต่งว่ามันเป็นอย่างไร ที่มันทุกข์เพราะอะไร ทุกข์ที่เกิดขึ้นแล้วจะดับอย่างไร จะรู้เห็นเอง สติจะรู้เองโดยที่เราไม่ต้องกำหนดรู้ จิตมีสภาวะสงบแบบจิตตื่น ไม่ใช่สงบแบบจิตหลับ เกิดการชำระจิตที่สั่งสมอารมณ์มาในอดีตที่เกิดเพราะโมโห จิตเป็นสัมมาทิฏฐิ มีตาใน เข้าใจปัจจุบัน รู้เท่าทันอารมณ์ปรุงแต่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต จิตจะเกิดปัญญา ปล่อยวางหรือคลายทุกข์ ในขั้นที่เรียกได้ว่าเป็นการสำรอกเลยทีเดียว เพราะตัวรู้มีความเร็วเท่าทันตัวคิด สังขารจึงไม่ถูกปรุงแต่ง อาการของไตรลักษณ์จะปรากฏชัดมาก คิดเท่าไหร่ ดับได้เท่านั้น เป็นปัจจุบันธรรมจริงๆ ตัวรู้จะกลายเป็นปัญญาวิราคะธรรม หน่ายต่อความหลง ในการสร้างภพชาติในจิต เข้าใจอุปทาน แล้วเกิดการสลัดตัวเอง ออกจากอุปทานนั้นอย่างรุนแรง จิตจะสว่างแจ่มแจ้ง มีความผ่องใส อิสระในวิหารธรรม คงความเป็นผู้รู้ได้เอง โดยธรรมชาติ ไม่สงสัยในเรื่องราวของชีวิต วิธีเจริญสติในอิริยาบถนั่ง การนั่งเจริญสติ จะนั่งแบบใดก็ได้ เช่นนั่งพับเพียบ นั่งเหยียดขา นั่งขัดสมาธิ นั่งเก้าอี้ แต่ในขณะที่ทำอยู่ ไม่ต้องหลับตา ซึ่งเรียกวิธีการนี้ว่า การสร้างจังหวะ ซึ่งมีอยู่ 14 จังหวะ พอครบทุกจังหวะ ก็ให้ทำต่อไปเรื่อยๆ และให้มีสติกำหนดรู้การเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลา ให้มีสติกำหนดรู้ ให้เป็นเสมือนลูกโซ่ ที่เกี่ยวกันไปเรื่อยๆ อย่าให้ขาดตอน เมื่อเผลอคิดออกไป ก็ให้กำหนดรู้ กลับเข้ามาทำความรู้สึกอยู่ที่มือที่เคลื่อนไหวดังเดิม จนเป็นความรู้สึกตัวที่แจ่มชัด เป็นมหาสติ ที่สามารถกำหนดรู้ทันอาการของกาย ที่เคลื่อนไหว และจิตที่นึกคิดตามความเป็นจริง จนเกิดเป็นความรู้แจ้งในสัจธรรมขึ้นมา วิธีเจริญสติ ในอิริยาบถเดิน สำหรับการเดินจงกรม ให้ก้าวเท้าตามปกติ ไม่เร็วไม่ช้า ไม่ยาวไม่สั้นจนเกินไป ให้พอดีกับที่เราเดิน เอามือไขว้หลัง หรือจับกันไว้ด้านหน้าก็ได้ ไม่แกว่งแขน เดินไปกับ ทางตรง ประมาณ 10-12 ก้าวก็พอ ไม่ต้องใช้คำบริกรรมประกอบการเดิน สติระลึกรู้ เท้าขณะสัมผัสพื้นทุกครั้งไปเรื่อยๆ รู้เป็นธรรมชาติ อย่าจดจ้อง ทำสลับกับการนั่งสร้างจังหวะ แต่ละครั้ง ใช้เวลาช้านาน ขึ้นอยู่กับอินทรีย์ของแต่ละบุคคล ขณะปฏิบัติ หากมีความคิดเกิดขึ้น ก็ให้รู้ แล้วปัดทิ้ง แล้วกลับมาอยู่กับความรู้สึกตัว กับอิริยาบถ ที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่ ณ ขณะนั้นทันที เฝ้าดูเฝ้ารู้ ทำให้ต่อเนื่อง ทำให้มากๆ ทำจนถึงธรรม การเคลื่อนไหวของร่างกาย เป็นธรรมชาติของมนุษย์ มนุษย์เราจะอยู่นิ่งโดยปราศจากการเคลื่อนไหวไม่ได้ การเคลื่อนไหวอิริยาบถ เป็นการช่วยเปลี่ยนถ่ายบรรเทาทุกขเวทนา ให้เกิดความสบาย หรือให้อวัยวะส่วนนั้น ได้พักผ่อน พอที่สังขารนี้ ดำเนินไปโดยไม่เป็นทุกข์มากนัก ซึ่งนี่เป็นเพียงการเคลื่อนไหวส่วนเปลือกเท่านั้น ยังไม่ใช่การเคลื่อนไหวของใจ แต่การเคลื่อนไหวของคนทั่วไป ส่วนมากเป็นไปตามสัญชาตญาณ เป็นไปตามความเคยชิน ความคิด อารมณ์ ลากจูงไป ไม่ได้มีการกำหนดรู้ ไม่ได้ใส่ใจ หรือส่งใจไปรับรู้ทุกข์ที่เกิดการเคลื่อนไหวนั้น จิตอยู่กับความคิด หรืออารมณ์ปรุงแต่งเป็นส่วนมาก การเจริญสติ เป็นการทำให้สติ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สติเจริญเติบโตเร็ว มีพละกำลังเข้มแข็ง สามารถรักษาจิต ไม่ให้อ่อนไหวไปตามแรงของอารมณ์ที่กระทบ ไม่ไหลไปกับผัสสะสิ่งยั่วย้อมมอมเมาทั้งหลาย เมื่อจิตอยู่กับกาย ก็เกิดเป็นสมาธิตั้งมั่น สามารถเห็นธรรมชาติที่ปรากฏในกายและจิตนี้ โดยไม่ถูกปรุงแต่ง เรียกว่า จิตเกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริงได้ การเคลื่อนไหว5แบบ 1. การเคลื่อนไหวทางร่างกาย ที่เป็นอิริยาบถใหญ่ เช่นยืน เดิน นั่ง นอน 2. การเคลื่อนไหวในอิริยาบถย่อย เช่นการหายใจ การกิน การดื่ม การกระพริบตา การคู้เหยียดอวัยวะ การถ่ายอุจจาระปัสสาวะ การหลับ การตื่นเป็นต้น 3. การเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงจากสภาพธาตุขันธ์ในร่างกาย เช่น ร้อน หนาว เจ็บ ปวด หิว อิ่ม เมื่อย เพลีย เป็นต้น 4. การเคลื่อนไหวทางจิต เช่นจิตนิ่ง จิตคิด จิตไม่คิด จิตปรุงแต่ง จิตฟุ้งซ่านทะยานอยาก เป็นต้น 5. การลื่นไหลของจิต ที่ไหลไปสู่ความพอใจ ไม่พอใจ ไหลไปสู่ราคะ โทสะโมหะ ความผูกพันผสมกลมกลืนของจิต ที่ติดอยู่กับอารมณ์ ที่ยากจะแยกออก การเคลื่อนตัวหลุดพ้นจากสิ่งร้อยลัด การเจริญสติ ตามรู้กายในกายในพระไตรปิฎก หลายคนอาจยังไม่คุ้นหูชินตา กับรูปแบบของการเจริญสติ แนวเคลื่อนไหว บางแห่งถึงกับยอมรับไม่ได้ ที่จะสมาทานถือปฏิบัติก็มี แต่ก็คงเป็นธรรมดา สำหรับรูปแบบ เพราะนี่ ไม่ใช่สัจธรรมของวิญญูชน เป็นเพียงรูปแบบทางวัฒนธรรม เพื่อการปลูกฝังคุณธรรม คือสติสัมปชัญญะเท่านั้น แต่ความจริงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวิธีใดก็ตาม ก็ต้องอาศัยเหตุปัจจัยระยะเวลา ในการปลูกฝังกันนานพอสมควร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง วัฒนธรรมประเพณี ที่เกี่ยวเนื่องด้วยจิตใจ ความยึดถือ ความเคารพ ความศรัทธา ที่ปราศจากปัญญา แล้วยิ่งจะเปลี่ยนแปลงพัฒนาได้ยาก ผู้มีปัญญา ต้องมองกรรมฐานทุกรูปแบบเป็นเพียงอุบายฝึกสติ ให้ระลึกรู้กาย เวทนา จิต ธรรม เท่านั้น และมองที่อุบายไหน จะให้ได้สติ สามารถนำมาแก้ทุกข์ได้จริงๆ ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องลงมือพิสูจน์ และวิธีไหน ที่จะเหมาะสมกับอินทรีย์ของตน แต่สำหรับผู้ปฏิบัติ ที่ได้สัมผัสผลแล้ว ก็จะไม่มีปัญหาใดๆ ที่ต้องให้สงสัยอีกต่อไป การเจริญสติ ด้วยตามรู้อาการกาย เช่นการตามรู้ลมหายใจ คืออานาปานสติ ทุกรูปแบบ การรู้อิริยาบถน้อยใหญ่ การตามดูตามรู้อาการกายนี้ เป็นเพียงธาตุสี่ หรือระลึกรู้ ความเปลี่ยนแปลงของกายนี้ เป็นอสุภะ ดุจซากศพในป่าช้าทั้งเก้า เป็นการเจริญกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน หมวดว่าด้วยการมีสติ ตามรู้เห็นอยู่กับฐานกาย หรือกายคตาสติ หมายถึงสติระลึกรู้ อยู่กับอาการกายทั้งสิ้น รู้ณที่ใดที่หนึ่ง จุดใดจุดหนึ่ง เพื่อให้เกิดการรู้ตัวทั่วพร้อม อันจะนำไปสู่ผล คืออวิชชา และวิมุตติในลำดับต่อไป การเจริญสติแบบเคลื่อนไหวอิริยาบถ ที่มีการนั่ง สร้างจังหวะ และการเดินจงกรม จัดอยู่ในหมวดของอิริยาบถ และสัมปชัญญบัน แต่ความสำคัญของกรรมฐานทุกรูปแบบนั้น เป็นเพียงเครื่องมือให้ได้ตัวรู้ สติแบบปรมัตถ์ หรือมหาสติ เป็นอาการรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ได้ทั้งกายและจิต สัพพกายปฏิสังเวทีอัสสะ ปัสสสิสามิติ สิกขติ คือรู้ตัวทั่วพร้อม รู้ทุกๆอาการในร่างกาย แม้ว่าจะหายใจเข้าออก หรือเคลื่อนไหวอิริยาบถใด สติจะรู้เท่าทันสติ ในวิปัสสนาจะเริ่มจากจุดนี้ไป และถูกพัฒนามาเป็นสมาธิแล้วนั่นเอง เพียงเตรียมสู้การรู้แจ้งเท่านั้น หรืออาจเกิดการรู้แจ้งได้ ในขณะที่ตัวรู้ เปลี่ยนสภาวะตรงนั้นเลยก็ได้ หากสติได้รับการพัฒนา ตามขั้นตอนกายคตาสติอย่างถูกต้องแล้ว ก็จะเกิดอาการของอารมณ์วิปัสสนาตามลำดับ ไม่ว่าจะเป็นการกำหนดรู้กับอาการกายส่วนใด เจริญสติปันไหนก็ตาม จุดสตาร์ทต่างกัน แต่เมื่อขึ้นสู่เส้นทางอารมณ์กรรมฐานได้แล้ว ก็จะเหมือนกันดังนี้ คือ 1. ช้าก็รู้ 2. เร็วก็รู้ 3. เกิดความรู้สึกตัวทั่วพร้อม 4. เกิดความเอิบอิ่มใจ 5. เกิดความสุขในขณะเคลื่อนไหวกาย 6. รู้ว่าจิตที่ปรุงแต่งสงบระงับแล้ว 7. รู้ว่าไม่ปรุงแต่ง 8. รู้ว่าดับความปรุงแต่งให้สงบระงับอยู่ 9. รู้จิตในขณะเคลื่อนไหว 10. จิตจะเกิดปราโมทย์ 11. มีสมาธิตั้งมั่น 12. เกิดการปล่อยวาง 13. เห็นความไม่เที่ยง 14. ความจางคลาย 15. ความดับไม่เหลือ และ 16. ความสลัดคืน